วันนี้ก็มีตัวละครใหม่เข้ามานะครับ เป็นตัวละครอย่างซุยริวนั่นเอง เป็นตัวละครที่หลายๆ คนคาดไว้นะครับว่าจะมา เพราะว่าตัวเนี้ยมันก็ไปโผล่ตามโฆษณาช่องทางต่างๆนะครับ ไม่รู้ว่าเกี่ยวกันหรือเปล่า แต่มันก็มาจริง ๆ ก็เรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ผมรอคอยที่สุดนะครับ เพราะว่าตัวเนี้ยผมชอบมันมากๆเลยติดตามมาจากในอนิเมะ แล้วก็น่าจะมีอีกหลายคนนะครับที่ชอบตัวนี้เหมือนกับผม เพราะว่ามีหลายคนที่เรียกร้องตัวนี้นะครับว่าซุยริวเนี่ยเมื่อไหร่จะเข้าเซิร์ฟจีน แล้วตอนนี้มันก็ได้เข้ามาเซิร์ฟจีนแล้วนะครับ แต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันต้องยืนขาเดียว มันจะไม่เมื่อยหรอครับ หรือว่านี่จะเป็นการฝึกตัวเอง นี่สินะครับ คนที่เรียนศิลปะการต่อสู้มาจะต้องฝึกตัวเองตลอดเวลา แต่จริงๆในอนิเมะเนี่ยมันก็มีท่าเตรียมต่อสู้เท่ๆอยู่หลายท่านะครับทำไมเขาไม่เอามา แต่หลายคนก็อาจจะชอบก็ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นแค่ความเห็นส่วนตัวนะครับ หลังจากที่มีการเคลื่อนไหวเนี่ยซุยริวมันก็มีอะไรวิงวิงขึ้นมาที่ตัวด้วยนะครับ ไม่แน่ใจว่ามันเป็น buff อันใหม่หรือเปล่า ผมเองเนี่ยก็ยังไม่ได้อ่าน skill เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราก็ไปดู skill ของเขาพร้อมกันเลยดีกว่า skill แรกของซุยริวนะครับจะเป็นการโจมตี 2 ครั้งใส่เป้าหมายรายเดี่ยวด้วย damage 140%และได้รับโล่ดูดซับ damage นะครับดูดซับ 25%ของพลังชีวิต ผมคิดว่าน่าจะเป็นโล่แบบเดียวกับ Tank Top Master นะครับแต่ว่าตอนนี้โล่ของปู่บอมมันบังอยู่ ก็เลยทำให้เรามองไม่เห็นนะครับ ส่วน skill ที่2เนี่ยจะเป็นการโจมตี 5 ครั้งนะครับใส่ศัตรูแถวหลัง 3 ตัวสร้างความเสียหาย 120%และหากมี buff สะสมพลังความเสียหายจะเพิ่มขึ้นอีก 80% skill นี้ก็จะไป combo กับ passive นะครับโดย passive เนี่ยจะสามารถสะสมพลังได้ 4 ชั้น เอา 80% มาคูณ 4 เนี่ย damage จะอยู่ที่ 320%นะครับ แล้วถ้าเอามาบวกกับ damage ulti เนี่ยก็จะเป็น 440%นะครับ ประเด็นคือ damage ขนาดเนี้ยมันไม่ได้โจมตีใส่เป้าหมายรายเดี่ยวนะครับ แต่ว่ามันโจมตีใส่เป้าหมาย 3 ตัว มันเป็น damage ที่แรงมากๆนะครับ ปกติ damage ระดับนี้เนี่ยจะโจมตีแค่ตัวเดียวนะครับ การที่ซุยริวเข้ามาในเซิร์ฟเนี่ยก็ทำให้แถวหลังเนี่ยยืนค่อนข้างลำบากนะครับ จะสังเกตได้ว่าแถวหลังเนี่ยจะตายเร็วมาก แต่เงื่อนไขในการสะสมพลังเนี่ยมันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะครับทุกคน มันก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงสำหรับเงื่อนไขในการใช้นะครับ ทุกครั้งที่คุณได้รับโล่เนี่ยจะได้รับสะสมพลังงาน 1 ชั้น และก็สูงสุด 4 ชั้นนะครับ ถ้าจะปล่อยให้ซุยริวมันตีธรรมดาและกางโล่ให้ตัวเองเนี่ยมันก็อาจจะช้านิดนึงนะครับ แล้วก็อาจจะตายก่อนด้วย ก็จะต้องให้เพื่อนมาช่วย buff โล่ให้นะครับ โดยตัวที่ผมนึกถึงตัวแรกเลยเนี่ยก็จะเป็นตัวอย่างปู่ซิลเวอร์แฟงนะครับ เพราะปู่ซิลเวอร์แฟงเนี่ยเขาสามารถ buff โล่ให้รอบละ 3 ครั้งนะครับ ถ้าเอา 2 ตัวเนี้ยมา combo กันผมคิดว่าน่าจะโหดอยู่นะ และนอกจากปู่ซิลเวอร์แฟงนะครับก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ Tank Top Master หรือว่าตัวไหนก็ได้นะครับที่สามารถกางโล่ให้กับเพื่อนได้เนี่ยก็สามารถเอามา combo กับซุยริวได้นะ และนอกจากซุยริวจะพึ่งพาโล่ดูดซับ damage แล้วยังมีต้านทานความเสียหายที่ไม่ใช่ critical อีก 40% มันก็มีอยู่หลายตัวนะครับที่มี passive ต้านทาน แต่เท่าที่ผมเห็นเนี่ยมันจะอยู่แค่ 30% นะครับ แต่ของซุยริวก็ล่อไป 40% เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นต้านทานที่สูงมากๆ ก็จะเป็นตัวที่มันถึกประมาณนึงนะครับ แล้วก็มี damage ที่แรงมากๆ แต่เท่าที่ผมดู skill มาเนี่ยตัวนี้อาจจะไม่ค่อยน่าใช้เท่าไหร่นะครับ เนื่องจาก skill ของมันเนี่ยมันมีเงื่อนไขที่อาจจะยุ่งยากนิดนึง แต่ถ้าสามารถทำตามเงื่อนไขได้เนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวที่โหดตัวหนึ่งเลย และนอกจากนั้นซุยริวก็ยังมี passive buff damage ให้กับเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับ จะเป็นการเพิ่มพลังโจมตีให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด 20%ในขณะที่มี buff สะสมพลังงานอยู่ก็เรียกได้ว่าซุยริวเนี่ยมันมี skill ที่เชื่อมกันหมดเลยนะครับทั้ง 3 skill ส่วนเซตอุปกรณ์ที่ผมจะแนะนำให้ออกนะครับก็จะเป็นเซตอุปกรณ์อย่างอัศวินนั่นเอง ส่วนเซตนักดาบเนี่ยผมคิดว่าถึงตอนนั้นทุกคนก็อาจจะไม่ได้เล่นเซตนักดาบกันแล้วนะครับ เพราะตอนที่ซุยริวจะเข้ามาเนี่ยเกมก็จะเปิดตัวครบ 2 ปีพอดีนะครับ ถึงตอนนั้นเซตอัศวินเราก็คงจะล้นกระเป๋ากันแล้วแหละ และที่ผมแนะนำเซตอัศวินเนี่ยเพราะว่าซุยริวเขาก็โจมตีเป็นรูปแบบ 3 ตัวนะครับ ด้วย damage ที่ค่อนข้างแรงนะครับ ถ้าสามารถทำตามเงื่อนไขเขาได้ พอใส่เซตอัศวินเข้าไปอีกเนี่ยมันก็จะแรงขึ้นไปอีกครับ ส่วน option เนี่ยข้างบนผมก็จะแนะนำเป็น damage นะครับ ส่วน op ล่างเป็นป้องกันครับ เพราะเท่าที่ผมเห็นเซิร์ฟจีนเขาเล่นกันเนี่ยเขาก็จะเอาซุยริวมา ulti ตลอดเลย แต่ก็มีอีกครึ่งหนึ่งนะครับที่เอาซุยริวมาตีธรรมดา แต่ส่วนมากก็จะแพ้นะ อันนี้ผมก็จะพามาดู top เซิร์ฟนะครับ ซึ่งทั้ง2ทีมเนี่ยก็ใช้ซุยริวเหมือนกัน แล้วก็ใช้ตัวอื่นเหมือนกันด้วยนะครับ แบบเหมือนกันเป๊ะๆเลยนะทั้ง 2 ทีม ไม่ว่าจะเป็นปู่บอมนะครับ หน้ากากหวานร่าง 2 ทัตสึมากิร่าง 2 นะครับ ทั้ง 2 ทีมเนี่ยก็ใช้เหมือนกัน แล้วก็มีอัศวินขับเคลื่อนนะครับ แฟดแล้วก็ซุยริวครับ ทั้ง 2 ทีมเนี่ยก็เป็นสายเติมทั้งคู่นะครับ แสดงว่าทีมนี้เนี่ยต้องเป็นทีมที่ดีที่สุดนะครับ ไม่งั้นเขาคงจะไม่จัดมาเหมือนกัน ทีมนี้เขาก็จะมีทั้ง damage นะครับ พลังป้องกันแล้วก็ความเร็ว ความเร็วเนี่ยก็จะใช้เป็นหน้ากากขวานกับแฟดนะครับ ส่วนตัว damage เนี่ยก็จะเป็นอัศวินขับเคลื่อนกับซุยริว และตัวแท้งเนี่ยก็จะเป็นปู่บอมกับทัตสึมากิร่าง 2 ครับ ตอนนี้ก็ใกล้จะครบ 1 รอบแล้วนะครับ ก็ยังไม่มีใครตายนะซุยริว ulti ไปนะครับ damage ก็ประมาณนึงแต่ว่าตีไม่เข้านะ ติดโล่ของปู่บอม ถ้าซุยริวมัน combo กับโล่ทนทานตามที่ผมเข้าใจเนี่ย เท่ากับว่ามันตี pure ๆเลยนะครับ ไม่ได้มี buff อะไรเลย หรือว่ามันจะ combo กับโล่ของปู่บอมได้นะครับ ถ้ามัน combo กันได้เนี่ยมันก็เป็นตัวที่น่าเล่นตัวหนึ่งเลย แต่เท่าที่ผมลองเทียบชื่อจีนดูนะครับ buff ซุยริวเนี่ยมันเป็น buff เดียวกับซิลเวอร์แฟงนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าเข้าใจถูกหรือเปล่า ถ้าเข้าใจผิดเนี่ยก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ และตอนนี้แฟดกับหน้ากากหวานร่าง2นะครับก็ตายทั้งคู่เลยนะครับ ตายทั้ง 2 ทีมเลย 2 ตัวนี้เนี่ยมันเร็วก็จริงนะครับ แต่ว่ามันบางนะยังยืนไม่ครบรอบ 2 เลย แต่ damage ก็โอเคอยู่นะครับ แต่สังเกตได้ว่าซุยริวเนี่ยเขายืนถึงรอบ2นะครับ และเลือดก็ยังโอเคอยู่นะ แต่ตอนนี้ก็เริ่มไม่โอเคทั้งคู่แล้วนะครับ ฝั่งซ้ายตายเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนฝั่งขวาเนี่ยเหลือเลือดไม่ถึงครึ่งหลอด และฝั่งขวาใช้อัศวินขับเคลื่อนตีไปนะครับ จนฝั่งซ้ายเนี่ยก็เหลือแค่ตัวเดียวแล้วตอนนี้ แต่มันเป็นตัวที่ฆ่าไม่ตายนะครับ ไอตัวเกรียนตัวโกงเนี่ย ผมรีวิวมากี่ตัวเนี่ยก็โดนทัตสึมากิแย่งซีนหมดทุกคลิปเลยนะครับ ตอนนี้ทัตสึมากิก็ ulti ไปแล้วนะครับ สรุปว่าตายไป2ตัวนะครับ แล้วก็เหลือตัวเกรียนทั้ง2ตัวเหมือนเดิม มันเป็นตัวที่ทำให้เกมเสียสมดุลนะครับ แล้วก็แทบจะหมดความสนุกเลยนะ ในอนาคตผมก็ไม่รู้นะครับว่าจะมีตัวอะไรมาปราบตัวนี้ได้เนี่ย แต่ก็คงจะต้องมีแหละ และดู2ตัวเนี้ยมันตีกันนะครับ มันตีกันเสร็จเลือดมันก็เพิ่มขึ้นนะครับ มันก็คือจะไม่มีใครตายเลยนะ จนครบรอบที่10 แล้วผลแพ้ชนะเนี่ยมันก็ไม่ได้วัดนะครับว่าใครเหลือเลือดเยอะกว่ากัน แล้วโหมดนี้เนี่ยมันก็เป็นโหมดแบบสุ่มเจอกันนะครับ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันวัดจากอะไร และตอนนี้ก็เข้าสู่รอบที่8แล้วนะครับ แล้วก็เข้าสู่รอบที่9แล้วด้วย ก็ยังยืนตีกันได้แบบสบายๆนะครับ ผมว่าอีกสัก100รอบเนี่ยก็คงจะเหมือนเดิมนะ และตอนนี้ก็ได้เข้าสู่รอบที่10แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าฝั่งไหนจะเป็นฝั่งแพ้ สรุปว่าเป็นฝั่งขวานะครับ ผมก็จะพามาดูอีกทีมนึงนะครับ โดยทีมที่มีซุยริวมาเจอกับทีมที่ไม่มีซุยริว แต่ก็จะมีตัวหลักเหมือนกันทั้งคู่นะครับ ก็คือตัวอย่างปู่บอมแล้วก็ทัตสึมากิร่าง2กับอัศวินขับเคลื่อนนะครับ แล้วก็มีตัวคลาส R โผล่มาด้วยทั้งคู่เลยนะครับ เป็นตัวอย่างมุเมงไรเดอร์ เอาจริงๆผมเจอบ่อยมากนะครับ ไม่ใช่แค่2ทีมนี้เขาเอามาเล่นกันนะครับ คือเขาเอามาเล่นกันหลายทีมมากเลย เป็นตัวคลาส R ที่อยู่ทุก meta จริงๆครับตัวนี้ ตะกี้ฟีนิกซ์ก็โจมตีไปด้านหลังนะครับ แต่ก็ไม่เข้านะครับ เดี๋ยวเรามาดูซุยริวกันดีกว่าว่าตีด้านหลังจะเข้าหรือเปล่า ซุยริวเตะไปนะครับ ก็เตะเข้าอยู่นะครับ แต่ก็ติดโล่ของปู่บอมเหมือนกัน และเหมือนว่าโล่ของมูเมงไรเดอร์จะหายไปนะครับ น่าจะแตกไปแล้วหรือเปล่าแสดงว่า damage เนี่ยมันก็แรงเอาเรื่องอยู่นะ ถึงกับเตะโล่หายไปเลยนะครับ และตอนนี้โล่ของอะตอมิกก็หายไปแล้วเหมือนกัน ของฝั่งขวาเนี่ยแค่โล่หายนะครับ แต่ของฝั่งซ้ายเนี่ยหายไปพร้อมกับโล่เลยนะครับ และตอนนี้ฝั่งขวาก็เป็นฟีนิกซ์นะครับที่ตายตามไปอีกตัว และถึงแม้ว่าฟีนิกซ์เนี่ยจะมีตายแล้วเกิดนะครับ แต่ก็ใช้ไม่ได้ผลนะกับทีมที่มีทัตสึมากิเพราะว่ามันติดสถานะนะครับ พอลุกขึ้นมาใหม่เนี่ยมันก็โดนสถานะล้มไปเลยนะครับ ยังไม่ทันได้โจมตีเลย เนี่ยครับฟีนิกซ์จะลุกขึ้นมาแล้วครับ แล้วก็เรียบร้อยครับ ลงไปนอนกองกับพื้นอีกรอบหนึ่ง และซุยริวผมก็ตายเหมือนกันครับ ถึงตาเมื่อไหร่เนี่ยพอจะเคลื่อนไหวเนี่ยมันก็จะโดนสถานะนะครับ แล้วก็ตายไปอะตอมิกผมก็ตายไปอีกตัวนะครับ แต่อัศวินขับเคลื่อนยังไม่ตายนะทุกคน แต่เดี๋ยวก็คงตายนะครับ ผมก็จะบอกว่าไอตัวที่มันตายยากๆเนี่ยก็จะเป็นตัวที่น่าเล่นนะครับสรุปก็คือตัวอย่างซุยริวมันก็ไม่ได้จำเป็นต้องใช้นะครับ ข้ามได้ก็ข้ามไป และก่อนหน้าซุยริวมาเนี่ยก็เป็นตัวอย่างลุงบอมนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่ทุกคนจะต้องมี ก็น่าจะสุ่มกันจนตั๋วหมดพอดีนะครับ ก็แนะนำว่าให้เก็บตั๋วไว้นะครับ รอตัวหน้าดีกว่า อันนี้ผมจะแนะนำสำหรับสายดองนะครับ แต่ถ้าใครเป็นสายเติมหรือว่าชอบตัวนี้จริงๆ ก็สามารถเก็บตัวนี้ได้นะครับ มันเป็นตัว meta หลังๆ ซึ่งจะเก่งกว่าตัว meta เก่าๆอยู่แล้วครับ ในเกมตอนนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ภาพที่ชินตาก็คือเหลือทัตสึมากิ2ตัวเหมือนเดิม เอาจริงๆ ถ้าไม่มีตัวนี้นะครับ อาจจะเห็นความเทพของซุยริวก็ได้นะครับ แล้วก็มีปู่บอมอีกตัวนึงครับ ก็คือเกียร์ทั้งคู่ไอ้2ตัวเนี้ยแต่ทัตสึมากิยืน1นะครับ ส่วนปู่บอมก็ยืน2ไป ยังไงถ้าชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ